มีบนลงมา
รัดไหมนะ
พลัด
ฮะ
พลัด
รัดไหม
พลัด
มันก็ยืนอย่าให้มันพัดขึ้น
เอาก้อยดีดี
กูจะทำยังไง
น่ารำคาญนะ แม่ถ่ายคลิปแม่จะลงก้มทาสแมวของจริงวันนี้ น่ารำคาญนะ อีบ้า ลอง หุย มึงก็เกินเบอร์พี่บุญ แมวอะไร
พัดไหม
ทำดีๆเดี๋ยวพลัด ถูเรศถูรังมะ เอาจริงยุงกัดหัว ผู้หมีบน เออไป โอ้ยอีเวง ปุ้ยก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงอ่ะ <laughs> โอ้ย ยังวะแมว
อ้าวเฮ้ย
คือเหี้ย
พัดไม่บน
พอ